คุณกำลังฟัง หยิบมาเล่า จะหยิบทุกเรื่องที่คุณอยากรู้มาเล่าให้คุณฟัง เพิ่มความรู้และสร้างกำลังใจ กดติดตามช่องหยิบมาเล่าได้ทุกเรื่อง
ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกมรดกชิ้นสำคัญมากๆ จากอาณาจักรสุโขทัยกันนะคะ โดยเฉพาะพวกศิลาจารึก ซึ่งเอ่อเหมือนเป็นบันทึกเสียงจากอดีตเลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับผม
แล้วที่น่าสนใจมากๆ คือ จารึกหลักที่ดังที่สุดอย่างจารึกพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยนะคะ ที่ยูเนสโกยกย่องเป็นมรดกความทรงจำแห่งโลก
ครับ
กลับกลายเป็นประเด็นที่เอ่อมีการถกเถียงกันค่อนข้างเข้มข้นในหมู่นักวิชาการมานานเหมือนกัน วันนี้เราเลยจะมาลองสำรวจกันดูค่ะว่า จารึกแล้วก็ข้อมูลอื่นๆ เนี่ย เผยอะไรเกี่ยวกับสุโขทัยให้เราได้เอ่อทึ่งกันบ้าง
ครับ จริง ๆ จารึกพวกนี้ก็เหมือนเป็นขุมทรัพย์ข้อมูลเลยนะครับ ให้ภาพที่ชัดเจนขึ้นมาก ทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ภาษา แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือศาสนา ซึ่งเหมือนเป็นหัวใจของสังคมสุโขทัยเลยก็ว่าได้ครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่เอ่อจารึกพ่อขุนรามคำแหงหรือจารึกหลักที่หนึ่งกันเลยนะคะ
ครับ หลักสำคัญเลย
ที่เจ้าฟ้ามงกุฎท่านทรงค้นพบตอนผนวดเมื่อพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ที่เมืองเก่าสุโขทัย ลักษณะก็เป็นหลักศิลาทำจากหินทรายแป้ง สี่เหลี่ยม สูงก็เอ่อประมาณระดับอกเรานี่แหละค่ะ จารึกไว้ทั้งสี่ด้านเลย
ครับผม
เนื้อหาก็เล่าตั้งแต่เอ่อพระราชประวัติพ่อขุนรามคำแหง วิถีชีวิตผู้คน กฎเกณฑ์ต่างๆในสุโขทัย ไปจนถึงการสรรเสริญพระเกียรติ แล้วก็บอกขอบเขตอาณาจักรด้วย
อืม ครบถ้วนเลย
ค่ะ ที่สำคัญมากๆ คือเป็นหลักฐานชิ้นแรกๆ ของการประดิษฐ์อักษรไทย หรือลายสื่อไทยที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ว่าประเด็นที่ทำให้จารึกนี้น่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีก ก็คือข้อถกเถียงทางวิชาการนี่แหละครับ คือมีนักวิชาการบางท่าน อย่างอาจารย์พิริยะไกรฤกษ์ท่านตั้งข้อสังเกตว่า เนื้อหาหรือตัวจารึกเนี่ยอาจจะไม่ได้สร้างในสมัยพ่อขุนรามคำแหงจริง ๆ แต่อาจจะทำขึ้นภายหลัง
อ๋อ มีมุมมองแบบนั้นด้วยเหรอคะ
ครับ ซึ่งก็มีมุมมองของนักวิชาการส่วนใหญ่ แล้วก็ผลการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ที่ออกมาโต้แย้งนะครับ เราก็ชี้ว่าตัวศิลาเองเนี่ยมีความเก่าแก่สอดคล้องกับยุคสมัยนั้นจริง ๆ เรื่องนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าเอ่อการตีความหลักฐานประวัติศาสตร์เป็นเรื่องที่ซับซ้อน แล้วก็ท้าทายเสมอ วันนี้เราก็แค่นำเสนอข้อถกเถียงให้เห็นภาพรวมๆนะครับ ไม่ได้จะตัดสินว่าใครถูกใครผิด
เข้าใจเลยค่ะ การมองหลักฐานชิ้นเดียวก็อาจจะตีความได้หลายมุมจริง ๆ นะคะ ทีนี้ถ้าเราลองดูจากเนื้อหาในจารึกต่างๆ ไม่ใช่แค่หลักที่หนึ่งนะคะ จะเห็นชัดเลยว่าพุทธศาสนาเนี่ยคือศูนย์กลางของทุกสิ่งจริง
ครับผม ชัดเจนมาก
ๆ มีงานศึกษาที่สรุปไว้ว่า ศาสนาแทรกซึมอยู่ใน ห้า มิติหลักๆ เลย ทั้งตัวบุคคลสำคัญทางศาสนา หรือศาสนบุคคล สถานที่หรือศาสนสถาน วัตถุหรือศาสนวัตถุ หลักธรรมคำสอนคือศาสนธรรม แล้วก็พิธีกรรมหรือศาสนพิธี
ครับ ครบทุกมิติเลย
ใช่ค่ะ อย่างในจารึกพ่อขุนรามเองก็เล่าว่า ท่านทรงนิมนต์พระสงฆ์จากนครศรีธรรมราชมา แล้วก็ตั้งแท่นให้พระเทศสอนธรรมะในวันพระ ที่เรียกว่าพระแท่นมนังศิลาบาท
อืม ครับ
ประชาชนก็เข้าวัดฟังธรรม รักษาศีล มีการทำบุญทอดกฐินกันอย่างสม่ำเสมอเลยค่ะ
ถูกต้องครับ แล้วศรัทธาในพุทธศาสนานี่ยิ่งเข้มข้นขึ้นในสมัยต่อๆมาอีกนะครับ โดยเฉพาะในยุคของพระมหาธรรมราชาลิไทย กษัตริย์พระองค์นี้ท่านทรงเคร่งครัดมาก
อ๋อ ค่ะ
ทรงสร้างวัดวาอารามสถูปเจดีย์มากมายเลย แล้วก็นำพันต้นพระศรีมหาโพธิ์จากลังกามาปลูกด้วย
โอ้โห มาจากลังกาเลย
ครับ ที่สำคัญมากๆคือ ทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรมทางศาสนาที่เอ่อมีอิทธิพลมากๆ ก็คือไตรภูมิคถา หรือที่เราเรียกกันว่าไตรภูมิพระร่วง ที่ว่าด้วยเรื่องโลกทั้งสามตามคติพุทธ และก็ถึงกับทรงออกผนวดด้วยพระองค์เองเลยครับ
โห ทรงผนวดเองเลย
ใช่ครับ สะท้อนแนวคิดการปกครองแบบธรรมราชา ที่นำหลักพุทธธรรมมาใช้เป็นแกนหลักในการบริหารบ้านเมืองอย่างเต็มตัวเลยในยุคนี้
แสดงว่าศาสนามีบทบาทในการปกครองเข้มข้นขึ้นมากเลยนะคะ จากยุคพ่อขุนราม แล้วพอพูดถึงศรัทธาแบบนี้ ก็อดนึกถึงศิลปะสุโขทัยไม่ได้เลยค่ะ
ครับผม
โดยเฉพาะพระพุทธรูปที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์มากจริง ๆ อย่างพระพุทธรูปปางลีลาหรือปางเดินเนี่ยโดดเด่นมากเลยนะคะ พระพักตร์รูปไข่ พระขนงโก่ง จีวร บางๆ แนบพระวรกาย ท่าทางเหมือนกำลังก้าวเดินอย่างอ่อนช้อยสวยงามมาก
ใช่ครับ พระพุทธรูปลีลาเนี่ยเป็นตัวอย่างชั้นยอดเลยของศิลปะสุโขทัยที่เรียกว่างามอย่างมีอุดมคตินะครับ ซึ่งเชื่อมโยงกับความเชื่อเรื่องลักษณะมหาบุรุษ สามสิบสอง ประการ
อ๋อค่ะ
บางท่านก็ตีความว่าอาจจะเกี่ยวพันกับตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้วย
อืม น่าสนใจค่ะ
นอกจากความงามทางสุนทรียะแล้วเนี่ยยังสะท้อนถึงเทคนิคการหล่อโลหะสำริดที่พัฒนาไปไกลมากในยุคนั้น ซึ่งก็สอดคล้องกับการที่กษัตริย์ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์พุทธศาสนาอย่างจริงจังนั่นเองครับ
ค่ะ แล้วเรื่องชีวิตความเป็นอยู่กับเศรษฐกิจล่ะคะ เรามักจะได้ยินวลีฮิตจากจารึกเลย ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว
ครับ คุ้นหูกันดี
ใช่ค่ะ หรือเรื่องการค้าขายที่ค่อนข้างเสรี ไม่เก็บภาษีผ่านด่านที่เรียกว่าจะกอบ และก็การปกครองแบบพ่อปกครองลูก ที่พ่อขุนรามคำแหงท่านให้แขวนกระดิ่งไว้หน้าประตูวัง ใครมีเรื่องเดือดร้อนก็มาสั่นได้เลย
ใช่ครับ เศรษฐกิจพื้นฐานสำคัญก็คือเกษตรกรรม ซึ่งแน่นอนว่าต้องอาศัยระบบชลประทานที่ดี มีการสร้างทนบกั้นน้ำอย่าง ทนบพระร่วง หรือการขุดสระน้ำขนาดใหญ่ที่เรียกว่าตระพังไว้กักเก็บน้ำ
อ๋อ ระบบชลประทานก็มีแล้ว
ครับ แต่สุโขทัยไม่ได้มีแค่เกษตรนะครับ การค้ากับหัตถกรรมก็รุ่งเรืองมากเหมือนกัน โดยเฉพาะเครื่องปั้นดินเผาที่เรารู้จักกันดีในชื่อ เครื่องสังคโลก
สังคโลกนี่เองค่ะ
ครับ ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ผลิตกันมากที่ศรีสัชนาลัยกับที่สุโขทัยนี่แหละครับ แล้วก็มีการส่งออกไปค้าขายยังต่างแดนด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ใช้ในอาณาจักร
อืม มีการส่งออกด้วย
ครับ ส่วนเรื่องการซื้อขายแลกเปลี่ยน ก็ใช้เงินตราโลหะ รูปร่างคล้ายๆตัวด้วง ที่เรียกว่าเงินพดด้วง
เงินพดด้วงนี่เองค่ะ
ครับผม
ฟังดูแล้วทั้งศิลาจารึก โบราณสถาน ศิลปะวัตถุต่างๆ จากสุโขทัยนี้ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่า รากฐานสำคัญหลายอย่างของสังคมไทย ทั้งตัวอักษร วัฒนธรรม โดยเฉพาะพุทธศาสนาที่หล่อหลอมวิถีชีวิตผู้คนเนี่ยมีจุดเริ่มต้นที่แข็งแกร่งมากๆ มาจากยุคนั้นจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ และมันก็เอ่อทิ้งคำถามชวนให้เราคิดต่อด้วยนะครับว่า อุดมคติหลายๆอย่างที่ปรากฏในยุคสุโขทัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังคมที่ดูเอ่อเปิดกว้าง การปกครองแบบธรรมราชา หรือความรุ่งเรืองทางศิลปะและศาสนาเนี่ยมันได้ส่งต่อถูกปรับเปลี่ยน หรือว่าค่อยๆเลือนหายไปอย่างไรในสังคมไทยยุคต่อๆมาบ้าง คือหลักฐานเหล่านี้ไม่ได้ให้คำตอบสุดท้ายที่ตายตัวนะครับ แต่ว่ามันท้าทายให้เราตีความเรียนรู้จากอดีตอยู่เสมอ เพื่อที่จะเข้าใจปัจจุบันแล้วก็มองไปข้างหน้าได้ชัดเจนขึ้นครับ